สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันพฤหัสที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2565 กับดิฉันสิริวัฒนากลามพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยเป็นการ rebound อย่างต่อเนื่องขานรับการเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนที่มีความคืบหน้า ซึ่งอาจจะปูทางให้สงครามในยูเครนยุติลง ขณะที่การร่วงลงของราคาน้ำมันกดดันหุ้นกลุ่มพลังงาน อย่างไรก็ตามก็ช่วยหนุนหุ้นกลุ่มธุรกิจทางการเดินทางให้ดีดตัวขึ้นมาด้วยเช่นกัน เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ 1,654.61 จุด เพิ่มขึ้น 10.97 จุด หรือ 0.67% มูลค่าการซื้อขาย 60,854.43 ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัท INGRS Industrial Thailand จำกัดมหาชนหรือ INGRS ที่ราคาหุ้นดีดตัวขึ้นตามภาวะตลาดที่ฟื้นตัวขึ้นมา เรียกได้ว่าเกมหุ้น INGRS วิ่งสู้ฟัด พยายามไต่ระดับขึ้นมา ส่วนเกมธุรกิจค่ะย้อนดูผลประกอบการของ INGRS รายงานผลประกอบการในไตรมาสที่ 3 สิ้นสุดที่ 31 ตุลาคม 64 มีรายได้จากการขายจำนวน 634.9 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 19.2 ล้านบาท หรือร้อยละ 2.9 เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้จากการขายจำนวน 654.1 ล้านบาท ในรอบระยะเวลา 3 เดือนสิ้นสุดณเวลา 31 ตุลาคม 63 ทั้งนี้ค่ะระหว่าง 1 มิถุนายน 2564 ถึง 17 สิงหาคม 64 การดำเนินงานในประเทศมาเลเซียของ INGRS มีรายได้ต่ำสุด เนื่องจากมีการปิดการดำเนินงานชั่วคราว สืบเนื่องมาจากคำสั่งห้ามเดินทางและเคลื่อนย้ายของรัฐบาลมาเลเซีย เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 อย่างไรก็ตามค่ะปริมาณการผลิตจนถึงปัจจุบันก็ได้ฟื้นตัวขึ้น หลังจากที่เปิดดำเนินการได้ตามปกติตั้งแต่ 18 สิงหาคม 64 เป็นต้นมา INGRS ค่ะคาดว่าการดำเนินงานในประเทศมาเลเซียจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในไตรมาสถัดไป นอกจากนี้ค่ะก็ยังให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับการซื้อรถยนต์ในอินโดนีเซียจนถึงเดือนธันวาคม 64 กระตุ้นในอุปสงค์ของอุตสาหกรรมรถยนต์ในปี 2564 ด้านรายได้จากการขายโดยรวมค่ะลดลงเล็กน้อย เป็นผลมาจากการขาดแคลนของเซมิคอนดักเตอร์ในอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการลดลงของการผลิตอุตสาหกรรมโดยรวมหรือ TIP ของทุกประเทศยกเว้นอินโดนีเซีย อย่างไรก็ตามค่ะรอบ 3 เดือนสิ้นสุดณวันที่ 31 ตุลาคม 64 INGRS มีผลขาดทุนหลังการหักภาษีเงินได้และรายได้ส่วนเสียของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยที่ไม่มีอำนาจควบคุมจำนวน 34 ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับผลขาดทุนหลังการหักภาษีเงินได้และส่วนได้ส่วนเสียของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยที่ไม่มีอำนาจควบคุมจำนวน 16.7 ล้านบาทในกรอบระยะเวลาเดียวกันในปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ INGRS ค่ะเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 9/64 เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 64 ได้มีมติให้สัตยาบันรายได้มาซึ่งทรัพย์สินของบริษัทตามโครงการสร้างโรงงานผลิตชิ้นส่วนในประเทศอินโดนีเซีย รายได้มาซึ่งสินทรัพย์ดังกล่าวค่ะประกอบด้วยค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดซื้อที่ดินและอาคาร โรงงานการจัดซื้อเครื่องจักร อุปกรณ์การผลิตไปจนถึงการจัดจ้างออกแบบและตกแต่งภายในโรงงาน งานติดตั้งเครื่องจักรกลและระบบไฟฟ้าแหล่งเงินทุนที่ได้ค่ะมาจากเงินทุนหมุนเวียนของ INGRS และสินเชื่อเงินกู้ระยะยาววงเงิน 150 ล้านริงกิตมาเลเซีย หรือประมาณ 1,187 ล้านบาท จากธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศมาเลเซีย วงเงินสินเชื่อกู้ที่เหลือจากการลงทุนค่ะใช้ไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนของ PT Triple I ผลประโยชน์ที่ได้จากบริษัทคาดว่าจะขยายกลุ่มธุรกิจ INGRS ในประเทศอินโดนีเซียถือเป็นแพลตฟอร์มของ INGRS ที่สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและนวัตกรรมของระบบการผลิตตามแผนกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจของบริษัทสาธารณรัฐเกาหลีในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งจะสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันและการผลิตต่อไป อีกทั้งเพื่อสนับสนุนแผนความร่วมมือทางธุรกิจกับบริษัทฮุนไดในตลาดภูมิภาคอาเซียน ปีการซื้อขายภาคเช้าวันนี้ราคาหุ้น INGRS ค่ะปิดที่ 0.81 บาท เพิ่มขึ้น 0.15 บาท หรือ 22.73% มูลค่าการซื้อขาย 37.38 ล้านบาท และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่ฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ hooninside.com และยังสามารถติดตามที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งช่องทางหลังในที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ